สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญมากๆนะคะ ซึ่งศิษย์ของสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ควรค่าอย่างยิ่งที่ต้องมาค่ะ ที่นี่คือวัดป่าสว่างอารมณ์จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการได้สมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ ซึ่งพวกเราคณะครูสมาธิสาขาสิบวัดผ่องพลอยวิริยาราม ได้มีโอกาสมาตามรอยพระอาจารย์หลวงพ่อ และวันนี้ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ ที่อาจารย์จากสาขา สี่สิบแปด วัดป่าสว่างอารมณ์ค่ะ ให้เกียรติบรรยายเชิงลึกกับเรื่องราวของสถานที่ในจุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุฏิของหลวงปู่กงมา อาจารย์คนแรกของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ รวมถึงต้นมะขามชีปะขาวนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญมากทีเดียว จากนั้นเราได้เข้าไหว้อัฐิพระอาจารย์หลวงพ่อในพระอุโบสถนะคะ ซึ่งพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นผู้ดำริสร้างขึ้นและออกแบบด้วยตนเองค่ะ เราได้ปฏิบัติบูชาด้วยการสวดลักขีและทำสมาธิค่ะ และจุดหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยคือศาลาปฐมบทค่ะ คือจุดสำคัญจุดแรกที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สมาธิที่นี่ หลังจากเราฟังข้อมูลจากอาจารย์ที่บรรยายแล้วนะคะ เราก็ได้ปฏิบัติบูชาด้วยการสวดลักขีสามจบ และทำสมาธิห้านาทีค่ะ งานนี้ต้องขอบคุณการต้อนรับอย่างดีค่ะ จากสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา สี่สิบแปด วัดป่าสว่างอารมณ์ ที่อุตส่าห์ทำข้าวต้มแสนอร่อยให้พวกเรา และให้เกียรตินำบรรยาย และต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากเลยค่ะ อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ